พอพูดถึงเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า ถ้ามองไปข้างหน้าอีกนิดล่ะคะ ตอนนี้เรามีเทคโนโลยีที่กำลังมาแรงมากๆ ทั้งปัญญาประดิษฐ์หรือ AI แล้วก็คอมพิวเตอร์ Quantum Quantum Computing ที่เริ่มมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ จากข้อมูลงานวิจัยด้านความมั่นคง RSDI พวกนี้จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามในมิติอวกาศและไซเบอร์ไปอีกขนาดไหนคะ
ต้องบอกว่ามันมีศักยภาพที่จะปฏิวัติการสงครามได้เลยครับ AI เนี่ยเอามาใช้ได้เยอะมาก ตั้งแต่วิเคราะห์ข้อมูลข่าวกรองมหาศาลจากดาวเทียม หรือเซ็นเซอร์ต่างๆ ได้เร็วกว่าแม่นกว่ามนุษย์ ช่วยตัดสินใจในสนามรบแบบเรียลไทม์พัฒนาระบบอาวุธไร้คนขับ หรืออัตโนมัติให้เก่งขึ้น หรือแม้แต่ใช้ทำสงครามไซเบอร์ ทั้งป้องกัน เช่น ตรวจจับตอบโต้การโจมตีแบบใหม่ๆ และในเชิงรุก เช่น พัฒนาโค้ดโจมตีที่ซับซ้อน หลบการตรวจจับได้ดีขึ้น ส่วน Quantum Computing ถ้าพัฒนาไปถึงจุดที่ใช้ได้จริงเต็มที่นะ ศักยภาพที่น่ากลัวสุดคือความสามารถในการถอดรหัส ระบบเข้ารหัสลับปัจจุบันได้เกือบหมดเลย ซึ่งจะกระทบความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของทุกประเทศอย่างมหาศาล ทั้งรัฐและเอกชน แน่นอนว่าการแข่งขันเพื่อพัฒนาแล้วก็นำเทคโนโลยีพวกนี้มาใช้ก่อน ก็จะยิ่งทำให้การเผชิญหน้าในมิติอวกาศและไซเบอร์ซับซ้อนแล้วก็เสี่ยงสูงขึ้นไปอีกครับ
ฟังดูทั้งน่าทึ่งแล้วก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะ ในเมื่อเทคโนโลยีกำลังวิ่งไปเร็วขนาดนี้